สวัสดีครับ สามีสั่งอะไรนะครับผม เอามา เอาไหม
ไปตัดเหล็กให้พี่หน่อยครับ
เท่าไหร่พี่ 2 เมตร กี่เส้น
20 เส้น
20 เส้น 20
สอง สี่ สอง สี่
<laughs> บ้า หลายกระโพด เอาโพดเสียไอ้
20 เส้นยังไม่พอเลย ไปเอามา แล้วก็ลวด
แต่ละเมตรนะ
ลวดที่เขาตัดแล้วด้วยเด้อ
ลวดที่เพิ่นตัดอยู่ไสเนาะบัดนี้อ้าย
ต้องไปถามดู เมื่อวานนี้เห็นอยู่เป็นมัดอยู่
อ๋อ โอเค โอเค ถาม
ครับ สวัสดีครับพี่อ๋อนะครับ พี่อ๋อเอามาใส่นี่มาหน่อย
ครับผม เอา
นู่นน่ะ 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 นู่นน่ะ
โอ้
ไอ้ห่า มันเมื่อวานมันเอาหมวกพี่หล่นบอก มันบอกว่า
เชิญครับ
เชิญ ลุงไปช่างมัน เดี๋ยวผมซื้อให้ใหม่
เชิญ
ใคร
ไลฟ์สดนี่แบ่งครึ่งนะครับ
ทำไมครับ
แอดมินครับ
โอ้ ได้เลยนาย เดี๋ยวจ้าง 100
แบ่งครึ่ง <laughs> 100 เองเหรอ
100 เดียวนั่น
ครับผม วันนี้ก็ทำภารกิจแท่นพระต่อเหมือนเดิมนะครับผม นี่ครับ ก็เดี๋ยวจะทำแบบทำอะไรต่อแบบต่ออะไร เดี๋ยวผมไปหาตัดเหล็กให้พี่อ๋อก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับ พ่อใหญ่พงษ์เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานในเจ้า
โอ้
หาแตะไลฟ์สด
อยู่นี่
แม่นแล้ว ยังตากแดดซื่อๆเนาะเจ้าเนาะ
ไปตัดไม้นี่
ครับผม ก็ภารกิจเหมือนเดิมครับ วันนี้ทำงานครับ วันนี้แต่งตัวมาพร้อมทำงานอยู่แล้วครับผม โอเคครับ คลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะครับ อันนี้ก็ทำแบบตีแบบ ต่อแบบก่อน เดี๋ยวจะเอาไปวางแบบให้ข้างใน <coughs> ครับผม อ้ายลืมตลับเมตรมาแน่
อยู่นอกหรือวะ
บ่มีเด้ล่ะ ตลับเมตรอยู่ไส ผมหันเอามานำเจ้าเด้
อยู่ข้างนอกเนี่ย
เอาเด้อ
ให้เป็นมุกซ่อน
เพิ่นกำลังคุยงานกันนะครับ
เหมือนเรือนไทย
เบิ่งท่าคุยงานเพิ่นนี่นะครับผม
ที่พี่อะ
ดูท่าคุยงานของลุงนะครับ
ศาลาเกิน แกจะเป็นมุกซ่อนสองชั้น
โอ้ เหมือนเรือนไทย
เออ สองชั้น แล้วคำนวณ ให้ช่างเขามาคำนวณค่าแรงค่าของเลย 40,000-50,000 เขาก็จะออก เขาโทรหาผมเมื่อเช้า แล้วก็เขาให้ไปซื้อเครื่องน้ำอุ่นมาทำน้ำอุ่น ให้ค่าของขวัญเมื่อวาน ของขวัญที่วันเกิด เครื่องทำน้ำอุ่นก็เลยคุยกัน แกก็เลยจะทำให้
เหล็กตัดใส่อีกวะนี่
ใช่ เดี๋ยวกำลังมา
เอาของมา เอาของช่างมา ช่างเพิ่นมีใส่บ่ครับ
ช่างเพิ่นมีใส่บ่
เอาของช่างมานะ เพิ่นมีใส่อยู่บ่ ของเฮาไปใช้จ้ะ
ลุง ไอ้ครีมตัดเหล็กอยู่ไส
นี่เด้
บ่ ไอ้อันใหญ่แหมเพิ่น
ตัดเหล็กเอาของช่างก็ได้ เดี๋ยวเราตัดมาดู
โอ้ โอ้ ไปตัดมาติ
10 เซน เอามาให้ก่อนครับ
เพิ่นคือว่า 2 เมตร เพิ่นก็เอาส่ำนั้น
ฮะ 2 เมตรเหรอ
เอ้า คือเส้นน้อยแท้
2 เมตรเหรอ
คือบ่เอาเส้นใหญ่ไป เดี๋ยวไปตัดเส้นใหญ่นำกัน เดี๋ยวไป ครับผมครับ สวัสดีครับ
อันนี้ใช้ไม่ได้เนาะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยนะครับ
2 เมตร